สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับก็สืบเนื่องนะครับที่เราได้พูดถึงยาฆ่าหญ้านะครับโดยเฉพาะในอ้อยนะครับในมันในข้าวโพดนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นยาพืชไร่นะครับแล้วก็ผมได้พูดหัวข้อเกี่ยวกับ อ้อยติดมันไปนะครับก็ยังทำให้มีคนสงสัยมากมายนะครับเกี่ยวกับแล้วถ้ามันติดกับพืชอื่นล่ะนะครับจะทำอย่างไรนะครับตรงนี้ผมก็จะทำแบ่งหัวข้อออกมาแล้วนะครับประมาณสัก3พืชด้วยกันที่มันเกี่ยวข้องกันโดยเฉพาะเอาในพืชไร่ก่อนนะครับก็คืออ้อยมันข้าวโพดนะครับตรงนี้สำคัญกว่านะครับก็เอาตรงนี้ก่อนแล้วส่วนที่มีพืชอื่นๆอย่างเช่นพืชผัก ไม้ผลอื่นๆนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับว่าอย่างเช่นพริกมะเขือถั่วแตงที่มันติดพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาสอบถามกันอีกทีแล้วกันว่าจะใช้ยาประเภทไหนเพราะว่ามันยังมีข้อจำกัดอื่นๆที่จะมาเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับก็หัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือปัญหาการเลือกใช้ยาคุมแล้วก็ยาฆ่าหญ้านะครับที่มีพืชอื่นพืชข้างเคียงนะครับอันนี้ก็คือพืชไร่ด้วยกันก่อนนะครับที่ผมทำออกมาเป็น3ช่องก็คือ แปลงอ้อยแปลงมันติดกันนะครับหรือแปลงอ้อยติดกับแปลงข้าวโพดหรือแปลงมันติดกับแปลงข้าวโพดนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ง่ายๆเพื่อเข้าใจนะครับแล้วก็ท่านใดที่ สนใจนะครับก็มาเอากระดาษจดตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมได้ทำแบ่งออกมานะครับผมเอายาที่คนรู้จักก่อนนะครับส่วนยาที่เป็นยาใหม่ๆ special เป็นยาพิเศษนะครับยาราคาสูงตรงนี้ผมยังไม่พูดถึงนะครับ ถ้าใครสงสัยค่อยมาสอบถามที่หลังนะครับผมก็จะแบ่งเป็นยาคุมกับยาฆ่านะครับยาคุมผมก็จะ list รายชื่อมาแล้วนะครับ ตามนี้นะครับแล้วก็ยาฆ่าหญ้าก็ตามนี้นะครับก็มายกตัวอย่างให้เช่นให้ง่ายๆดูนะครับว่าทุกท่านจะเข้าใจหรือเปล่าอย่างเช่นนะครับผมเป็นเจ้าของแปลงอ้อยท่านเป็นเจ้าของแปลงมัน ผมเป็นเจ้าของแปลงอ้อยที่ท่านปลูกมันแล้วนะครับยาคุมที่ผมใช้ได้นะครับผมใช้อะเซโตคอร์ได้ใช้เพนดิเมทาลินได้นะครับแล้วก็ใช้ไดยูรอนได้นะครับแต่ผมใช้อะทาซีนไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้จะเห็นเลยนะครับว่าภาพนี้ชัดเจนเพราะอะทาซีนถ้าผมฉีดปุ๊บมันท่านมีปัญหาแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับแล้วคราวนี้ถ้ามาเป็นยาฆ่าบ้างล่ะนะครับผมปลูกอ้อยท่านปลูกมันนะครับก็คือผมใช้อะมิทีนไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้นะครับใช้ไดยูรอนได้ครับใช้เฮกซาซิโนนพอได้ครับแล้วก็ใช้กลูโฟฟิเนตปลอดภัยครับแล้วก็ใช้ 2CD ก็ต้องดูกลิ่นที่เบาๆนะครับที่ผมเคยบอกหรือผมใช้เป็น MCPA แทนค่าใบกว้างนะครับก็ได้ครับแล้วก็ใช้สารไตโกเพอร์นะครับก็ได้แต่ผมใช้ไกลโคเซตไม่ได้นะครับในอ้อยใช้ไม่ได้แต่ในมันอาจจะใช้ได้คราวนี้กลับกันบ้างครับพอท่านเป็นเจ้าของแปลงมันท่านก็ต้อง นึกถึงผมบ้างนะครับว่าท่านจะใช้อะไรนะครับต้อง ไม่มากระทบผมนะครับท่านเป็นเจ้าของแปลงมันนะครับยาคุมท่านใช้ได้เลยครับติดอ้อยใช่ไหมครับอะเซโตคอใช้ได้เพนดิใช้ได้นะครับไดยูรอนใช้ได้แต่อาทาซีนท่านใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ผมใช้ได้ ผมใช้ไม่ได้เหมือนกันเพราะติดกับท่านนะครับโอเคนะครับส่วนมาเป็นยาฆ่าบ้างนะครับมันนะครับอะมีทีนไม่ได้ไดยูรอนพอได้ครับเฮกซาซิโนนยังไม่แน่ใจนะครับยังอยู่ในขั้นทดลองนะครับแล้วก็กลูโฟฟิเนตเนี่ยปลอดภัยนะครับไม่มีเหมือนเผาไหม้นะครับปลอดภัย 2CD ต้องดูกลิ่นที่เบาๆนิดนึงก็มันก็อาจจะใช้ได้ถ้ามันใหญ่แล้วนะครับ MCPA เป็นทางเลือกที่ใช้ได้ไตโกเพอร์นี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็น่าจะมีผลกับมันส่วนไกลโคเซตท่านก็ใช้ได้แต่ ท่านก็ต้องระวังอย่างมากที่จะไม่ปลิวมาโดนอ้อยผมนะครับโอเคแบบนี้เริ่มสนุกแล้วนะฮะเคสแรกพอเคสที่2บ้างครับอ้อยผมปลูกอ้อยท่านปลูกข้าวโพดนะครับผมอ้อยผมสามารถที่จะใช้ยาคุมอะเซโตคอได้เพนดิได้อาทาซีนได้แต่ไดยูรอนผมใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมอาจจะปลิวมาโดนข้าวโพดของท่านนะครับพอมาดูยาฆ่าบ้างยาฆ่าผมอะมิทีนผมก็ใช้ไม่ได้นะครับไดยูรอนผมก็ใช้ไม่ได้เฮกซาซิโนนอาจจะต้องดูอีกทีนึงนะครับกลูโฟฟิเนตผมใช้ได้นะครับก็ท่านก็ปลอดภัยนะครับ 2CD ผมใช้ได้ท่านก็ใช้ได้แต่ 2CD ก็ระวังนะครับว่าผมก็ต้องระวังว่าจะปลิวไปโดนข้าวโพดเล็กๆท่านข้าวโพดเล็กๆท่านอาจจะ นอนหรือล้มหรืองอได้นะครับตรงนี้มีผลอยู่นะครับส่วนสารไตโกเพอร์ก็ใช้ได้นะครับส่วนไกลโคเซตนี่ใช้ไม่ได้อยู่แล้วทั้งอ้อยทั้งข้าวโพดเห็นภาพไหมครับส่วนท่านเป็นเจ้าของแปลงข้าวโพดท่านไม่อยากมากระทบกระเทือนผมนะครับคราวนี้พอท่านจะคุมหญ้าท่านก็ใช้อะเซโตคอได้เพนดิได้อาทาซีนได้แต่ไดยูรอนท่านใช้ไม่ได้เห็นไหมฮะอันนี้จะเห็นภาพละพอมาเป็นยาฆ่าบ้างยาฆ่าหญ้าอะมิทีนท่านใช้ไม่ได้ไดยูรอนท่านก็ใช้ไม่ได้เฮกซาซิโนนท่านใช้ไม่ได้กูโฟฟิเนตนะครับท่านใช้ได้เป็นยาเผาไหม้ ท่านใช้ไม่กระทบกระเทือนผมนะครับส่วน 2CD ท่านใช้ได้นะครับแต่ท่านต้องใช้ข้าวโพดอายุมากกว่า 20 วันขึ้นไป MCPA เช่นเดียวกันไตโกเพอร์ก็พอใช้ได้แต่ถ้าจะใช้โดยตรงเลยเขาจะใช้สารฟูล็อกซิเพอร์นะครับไกลโคเซตท่านใช้ไม่ได้ นั่นเห็นไหมครับเคสสุดท้ายมันเจอข้าวโพดผมปลูกมันท่านปลูกข้าวโพดนะครับถ้าผมปลูกมันผม กลัวจะมีปัญหาท่านผมใช้อะเซโตคอได้เพนดิได้อาทาซีนผมใช้ไม่ได้ไดยูรอนก็ต้องระวังอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับถ้าเป็นกลิ่นอ่อนๆนะครับส่วนตัวยาฆ่านะครับยาฆ่านะครับอะมีทีนผมก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วไดยูรอนก็มีความเสี่ยงเฮกซาซิโนนใช้ไม่ได้กูโฟฟิเนตนะครับกูโฟฟิเนตก็ใช้ได้นะครับไม่กระทบกระเทือนข้าวโพดแล้วก็ตัวถ้าเป็น 2,4-D นะครับก็ต้องดูกลิ่นเบาๆ MCPA นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับส่วนสารไตโคเพอร์นะครับก็ใช้ไม่ได้ไกลโคเซตก็ต้องระวังนิดนึงผมอาจจะใช้ได้แต่คราวนี้ถ้าท่านเป็นเจ้าของแปลงข้าวโพดนะครับท่านก็จะต้องระวังผมบ้างคราวนี้ ท่านเป็นยาคุมท่านก็ต้องใช้อะเซโตคอร์เพนดิได้อาทาซีนท่านห้ามใช้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลกับมันของผมได้ส่วนไดยูรอนท่านใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับตัวต่อมาคืออะไรตัวต่อมาคือยาฆ่าท่านเป็นข้าวโพดใช่ไหมครับอามิทีนไม่ได้ไดยูรอนไม่ได้เฮกซาซิโนนไม่ได้กูโฟฟิเนตได้นะครับในข้าวโพดไม่กระทบมันผมแน่นอนนะครับ 2CD ท่านใช้ได้ MCPA ใช้ได้ไตโคเพอร์ใช้ได้นะครับไกลโคเซตท่านก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี โอเคนะครับเห็นภาพไหมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเนื่องจากคลิปนี้อาจจะต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงนะครับในเรื่องของการที่จะอธิบายตรงนี้นะครับโอเคถ้าท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะครับท่านสามารถสอบถามเข้ามาที่เพจอีกครั้งหนึ่งได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็อย่างที่ว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแล้วก็มีนิดนึงผมเขียนไว้ตรงนี้เกือบลืมพูดไปนะครับก็คือ กลุ่มของยาใบแคบนะครับก็คือยาใบแคบก็คือพวกแพนเทล่าที่ท่านเข้าใจกันนะครับท่านสามารถใช้ในมันได้แต่ท่านก็ห้ามปลิวมาโดนอ้อยผมนะครับหรือยาใบแคบท่านสามารถใช้ในมันได้ท่านก็กลัวจะต้องระวังว่าจะปลิวมาโดนข้าวโพดผมนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยนะครับในการเลือกใช้ยานะครับที่มีพืชข้างเคียงก็ค่อยสอบถามผมเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ท่านก็กดถูกใจได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับท่านก็กดแชร์ไปให้ผู้คนได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกับท่านนะครับโอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้กันไปพอสมควรแล้วนะครับเวลาหมดเวลานะครับผมและเพจ พีเอ็น เกษตร 2018 ภายใต้รายการคลินิกพืช by พีเอ็น เกษตร 2018 คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันได้อีกทีนึงนะครับวันนี้สวัสดีครับ